คุณครับ คุณครับ คุณนั่นแหละครับ ผมมีวิธีการทิ้งขยะที่ถูกต้องมาบอกนะครับ ลองฟังดูเลย
ทิ้งขยะให้ถูกที่ง่ายๆแบบเนี้ยเอาทำเด้
เอาทำได
ลองดูลองมอ้งสังเกตลองแยกประเภทเอาทำเด้
เอาทำได
ช่วยบ้านช่วย้ เมืองช่วยชาติช่วยให้สะอาดเอาทำเด้
เอาทำได
เตรียมพร้อมลองฟัง้วิธีแยกขยะตามสีลงถังเด้
ลงถังได้
ถังแรกขยะทั่วไปถังสีน้ำเงินไงเอาทิ้งเด้
เอาทิ้งได
ถังสองข้ยะอินทรีย์ถังสีเขียวนี้เอาทิ้งเด้
เอาทิ้งได
ถังสามข้ยะรีไซเคิลขายแล้วได้เงินถังเหลืองเด้
ถังเหลืองได
ถังสุดท้ายข้ยะอันตรายดูสีเข้าไว้ถังแดงเด
ถังแดงได
้ แยกข้ยะให้ถูกวิธี เพียงแค่ดูสีของถังขยะ แค่นี้โลกของเราก็จะสะอาดไร้ขยะแล้วนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก NBT 2หมายเลข11